สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันนี้เราจะมาลอง มีมาม่าสีพิงค์นะทุกคนราเมน
ใช่
หน้าไก่ดูไก่
เป็น spicy chicken flavor ramen นะทุกคนนี
อือหือมาคนนะ นี่ทุกคน
่
กินแล้วเหมือนจะเผ็ดเหมือนที่เรากินคลิปที่แล้วไหมถ้าเผ็ดอีกก็เข้าโรงพยาบาลรอบสอง ตอนรอบแล้วอ่ะสิบครั้งแก
อะไรสิบครั้ง
เข้าห้องน้ำ ทุกคน
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปจัดเตรียมอ่ามาม่าของเรานะคะ
คน เตรียมห้องร่างกายทุกคนไปกันเล
ไปกันเลยจ้า
ย มาแล้วจ้าทุกคน
มาแล้วจ้า ใช่ ตอนนี้เราก็ลวกมาม่าเรียบร้อยแล้วนี่
อือหือเสร็จแล
เดี๋ยวจะเอาเส้น้ให้ดูว่าน่ากินขนาดไหน
วทุกคน นี่ดูทุกคน
อุ้ยมาม่าสีชมพู น่ากินอ่ะโอเค
นี่น่ากินทุกคน
ต่อไปนี้เราก็จะมาทำการ
การใส่ซอสนะทุกคนนี่ไง
ใส่ซอสลงไปจ้ะ โอเค
มีสองถุง
อุ้ยสีชมพูน่ากินอ่ะ
น่ารักด้วยทุกคนสีชมพู
น่ารักเกินปุยมุย
เออ <laughs> ปุยมวยแกวิธีใส่ซอสต้องทำ
โอ้วิธีใส่ซอส
ยัวยัวเออใส่ลงไปสองห่อทุกคน เอาไปเลยดูอันนี้มันจะเป็นสีอะไรโอ้มันเป็นผงอย่างนี้แก
อืมอันนี้ เออ เป็นผงที่เขาใส่ชีสมาด้วย
โอ้ยเขาใส่ซีทุกคน
ใช่ทุกคนเขาจะใส่ชีสลงไปในนี้ด้วยนะ
อือหือ
เพราะมันเป็นแบบใส่ชีส
นี่อันนี้ผงชีสโอพาวเลอร์
อู้
โอ้พอแล้ว
น่ากินอ่ะ
ใช่แกใส่ลงไป
อุ้ยน่ากิน
น่ากินทุกคน ลองดูจะเป็นยังไงบ้าง พรุ่งนี้แกโทรหาฉันด้วย
ทำไม
เพราะว่ากูยังไงไปยังไงมายังไง <laughs> ไปงานได้ไหม <laughs> เพราะว่ามันเผ็ด
อู้น่ากินอ่ะ เนี่ย
โอ้ยคนเข้า
อู้
ทุกคนดู
โหน่ากินอ่ะมันหอมมากเลย
หอมมาก เส้นใหญ่มากทุกคนนี่ดูจะให้ดูชัดๆดูคนแล้วเสร็จ
หอมมาก เดี๋ยวก่อนขอคนก่อนนะ
เออขอคนก่อน จะให้ดูชัดๆเลยทุกคน โอ้ยน้ำลายเหี่ยละน้ำลายหัวหัวน้ำลายเต็มปากแล้ว <laughs> อยากกิน
โหน่ากินมากทุกคน
ดู
โอ้หอมชีสมากคนหอมกลิ่นชีสมาก
หอมเชมาเนาะแก มันแตกต่างกันเนาะ
โอ้ใช่มันต่างกันถ้าเป็นแบบว่า
มันแตกต่างกันมันแตกต่างกันมากทุกคน
spicy สีดำอ่าคูณกับคูณสองนะมันก็จะมีแบบกลิ่นพริกหอมกลิ่นพริกแต่ว่าอันนี้
อือหือ ใช่ อันนี้เป็นหอมชีสด้วย
ใช่
อือหือ ทุกคน
อือหือ อร่อยมากวันนี้เราก็จะมีแบบ
อือหือ เออ ทางนั้นแก
แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นไก
แล้วก็มีผักด้วยทุกคน่เป็นผัก
นี่อร่อยไก่กับแกล้ม
ไก่กับแก้มแก เอาผักแกกินผัก กินผักด้วยจะได้แข็งแรง
โอเค พอแล้วล่ะ ฉันไม่เคยกินผักฉันไม่กินผัก
เอ้ยกินไปจะได้แข็งแรง
แล้วที่ขาดไม่ได้วันนี้เพื่อความสดชื่น
อือหือ
ของเราก็คือ
น้ำ โอ้แตงโม <laughs> สดชื่นน้ำ นี่ทุกคนมีแตงโมด้ว
นี่แตงโมด้วยอุ้ยน่ากินเวอื่
ย สดช นอือหือ
ร์
จัดไปน้องค่ะ
น้องค่ะแล้วก็มันเริ่มในคำแรกเลย
แก กิน อือหือ อือหือแค่อร่อย เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เราคิดว่ามันไม่เผ็ด
อื
อร่อยมึง
ม อร่อยมากทุกคน
อือหือ
อู้กลิ่นหอมมากกินตอนร้อนๆคือแบบที่สุด
อือหือ อย่างนี้ต้องกัดไก่ใส่ทุกคน อือหือ
อืม
อืม อร่อยมาก ดู
ทุกคน
อืม อร่อย
อืม อืมอร่อยอ่ะ
อือหือ
มันไม่ได้เผ็ดมากนะมันแบบ
เผ็ดยัง
มันกำพอดีอ่ะใช่กำลังแบบอร่อยอ่ะ
อืม อืม มันชอบเป็นผัก อืม อร่อยมาก
อืม อร่อยอืม
รส เด็ดปะ
อร่อยมากแม่ โห
แต่เส้นมันเหนียวเหนียวเนาะแกเนาะอืม
ใช่เส้นมันเหนียวเหนียว
อือหือ
อืม
อืม อร่อยมากทุกคน
วันนี้เราจะมีบทลงโทษอะไรบอกมาสิ
เฮ้ย ฮะ
วันนี้เราจะมีบทลงโทษอะไรถ้าใครกินไม่หมดทำยังไง
ล้างจานมึง
อืมล้างจาน
ล้างจานหรือว่าล้างจานแล้วก็คลีนโต๊ะนะทุกคน
ใช่ทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าใครเป็นคนแพ้เป็นคนชนะนะต้องติดตามดูจนจบคลิปเลยนะทุกคน
จัดอืม อ่าฮะ อือหือว่า
แล้วก็จะมาทราบว่าใครจะเป็นคน
แพ้ออสนา
ล้างจา น
กูจะทำให้ได้
<laughs>
เหรอปุ๊บ
ขอร้องพอละ
เออไปแกจัดไป
อืม
อืม
กินผักด้วยทุกคน
อืม อืมอืมกินผักมากแล้วแข็งแรง อืม
ทุกคนรู้ไหมว่าความจริงแล้วเราสองคนเป็นอะไรกัน
ช้าง นี่เป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ช้างเหรอ หมู
ช็อต feel กูมากเลยกำลังจะบอกว่าความจริงแล้วพวกเราสองคนนะเป็นฝาแฝดกัน
อ๋อ กูลืมไป
ดูจากอะไรง่ายๆเลยเสื้อ
หรือว่าหรือเสื้อหุ่นหุ่นอีกทุกคน
หุ่นละหุ่น โครงหน้าที่เป็นวงกลมคล้ายวงรีอะไรวะ
โอ้ย น่าจะเพี้ยนนะวันนี้กู โอ้ย
มันเป็นสัญญาณเตือนว่ากูอิ่มมากแล้ว ทุกคน ตอนนี้ ยาย Lily มัน ไปเข้าห้องน้ำอย่าบอกมันนะเราจะแอบ จะแอบใส่เส้นให้มันเพิ่ม อันเราต้มเผื่อไว้ทุกคน เราต้มเผื่อไว้ จะแอบใส่เส้นให้มัน มันไม่รู้หรอก อืม แล้วมันจะได้เป็นคนล้างจาน แล้วก็ นั่งกินของเราไป อืม อร่อย นี่ ใช้วิธีเจาะเหมือนเดิม
ตายแล้วมึง จะหายใจไม่ออกแล้วตายแล้ว เอากินต่อ เอาของกูมันยังเยอะอยู่ไอ้สัส ยังสั่งอ่ะ
อะไรมันก็เหมือนเดิมนี่ฉันแกไปเข้าห้องน้ำฉันกินหมดไปเยอะแล้วนี่เห็นไหม
จริงเหรอ
จริง ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแกก็แกก็ลองนึกดูว่าเมื่อกี้
นี่ทุกคนเป็นพยานให้นะมันกินหมดจริงปะเนี่ยทำไมของเรามันเหลือเยอะจังเลย
มันไม่มีอะไรหรอก
มึงอยากให้กูล้างจานใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ฉันอะรักแกมากนะไม่มีวันทรยศแกได้
จะแอบใส่เส้นให้มันเพิ่ม
ฉันไม่เคยจะทรยศแกหรอกเพราะว่าเราอะ เราเป็นเพื่อนรักกัน
มึงเนี่ย มึงมองตากูมึงจะหลับ กินแตงโมดีกว่า เผ็ดแล้วต้องกินแตงโมทุกคน
อืมกินแตงโมดีกว่าสดชื่น
อือหือ อืม แตงโม นี่ทุกคน อืม อืม ทุกคนสุดท้ายมันก็ชนะ เราก็ต้องล้างจานตามเคยทุกคน อืม
ทะเด
อืม ทะเลน
เสร็จแล้วจ้าทุกคนโอ้อิ่มมาก อืม
มันตบตาฉันมันตบตาฉันทุกคน
อร่อยมากทุกคน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมหวานมากอ่ะ อืม อร่อย
แตงโมอเมริกาก็หวานกันแล้วเนี่ย
อืมใครว่า ของอเมริกายิ่งหวานยิ่งกว่าเอเชียอีกแก
อืม
แล้วกินแล้วติดใจ
อะไร อะไรหวาน
แตงโม <laughs> มึงคิดไปไกล กูว่าแตงโมกูไม่ได้ว่าจะคำว่าของอเมริกายิ่งหวานกว่าของเอเชียอีก
อืม อื
มึงคิดไปไกลแล้วเนี่ย
ม
จ้ามทุกคนอันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล
ตา ตอนนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย้แล้วก็เป็นที่ประจักษ์รู้กันทราบว่าตอนนี้ฉันเป็นผู้ชนะ
ว ตามเคย ที่แกล้งกู
เราไม่ได้แกล้งอะไรเลยทุกคนกลับไปก่อนดูคลิปก็ได้ว่าเราอะซื่อตรง
ทุกคนต้องเป็นพยานให้เรานะว่ามันทำอะไรกับเราบ้าง
ไม่ได้ทำ รสมาม่าสีชมพูเนี่ยมันก็จะต่างจากรสอ่าที่เรากินไปคลิปที่แล้วนะใช
อือหือมันไม่เผ็ดเกิ่นแล้วมันก็พอดีกลมกล่อมเลยทุกคนอือหือ
ใช่แล้วแบบเส้นก็มีความแบบว่าเหนียวนุ่มแล้วก็มันก็มีความหอมของชีสจากผงชีสนี่โอ้
น ม อือหือ ใช่ทุกคน
อร่อยมากคนที่แบบเป็นสายชีสสายอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
ก็ชอบมากทุกคน
ต้องจัดแล้วนะทุกคนอร่อยมาก
อือหือตอนนี้เราก็จะขอตัวแล้วนะทุกคน
ใช่เพราะว่าลิลลี่เนี่ยต้องรีบไปล้างจาน
ดูมันพูด
ต้องรีบไปล้างจานแล้วก็ต้องรีบไปเคลียร์โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบา
ก่อนเราก็เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบา
ย
ย
ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้าค่ะ กดแชร์ subscribe ด้วยนะทุกคน คลิปหน้าทุกคนเจอกั
บ๊ายบา
น
ย
มึงทำกับกูได้ยังไงเนาะจ้า มันใส่ร้ายฉัน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย